ยาย เจ้าคือโชคดีแท้ยาย เจ้าได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ฉันก็อยากไปคือเจ้าแท้ ยายอยากสิบอกว่า สิ่งที่พวกเจ้าเห็น สิ่งที่พวกเจ้าอยากมา บางครั้งมันก็บ่ได้สวยหรู มันก็บ่ได้ดี มันก็บ่ได้เลิศเลอเพอร์เฟคคือที่พวกเจ้าคิด สิ่งที่เราเห็นอาจจะบ่ได้สวยงามทุกคนเสมอไปแล้วทุกอย่างเสมอไป จะอยู่ที่ใด จะอยู่บ้านเรา จะอยู่เมืองไทย อยู่เมืองนอก แต่ถ้าใจเรามีความสุขอยู่แบบพอเพียงหรือเพียงพอ บ่ทะเยอทะยาน มันก็สิเฮ็ดให้เรามีความสุขอยู่ในรูปแบบของเราเอง บ่จำเป็นจะต้องว่าอยู่เมืองนอก บ่จำเป็นจะต้องว่าอยู่เมืองใด ถ้าจิตใจของเราฮักที่สิอยู่ และฮักที่จะทำมาหากิน พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ มันก็มีความสุขทุกพื้นที่ ทุกประเทศ ทุกบ่อน บางคนเขามา เขาก็มาด้วยความจำเป็น บางคนมา มาด้วยความสมัครใจ บางคนมาแล้วก็บ่เป็นไปตามที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้ มาลำบาก มาเจออุปสรรค ต้องดิ้นรนหางานเฮ็ด เพื่อปากเพื่อท้อง เพื่อจะได้เงินส่งกลับบ้าน หลายรูปแบบในการที่มาใช้ชีวิตหรือดำรงชีวิตอยู่ต่างประเทศ ได้สามีดี ได้ผัวดีก็ดีไป แต่ถ้าผู้ใดได้ผัวที่บ่รวย บ่กล้าซัพพอร์ต เฮาก็ต้องดิ้นรนซอยกันทำมาหากิน เก็บหอมรอมริบ ใส่สิส่งเงินกลับบ้านให้ลูกให้หลานอยู่ทางบ้านอีก ให้พ่อให้แม่ จั่งใดยายก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อ มื้อนี้ยายบลก็เลิกงานตะเว็น ก็บ่แม่นว่าตัวเองเฮ็ดงานดอก ไปเป็นเพื่อนพ่อใหญ่ พอดีฝนมันตก ลาวก็เลยกลับบ้านมาส่งงานเสร็จ บอสก็เลยโทรมาบอกว่าให้ไปซอยงานหมู่เขาแหน่ รถเขาฮ้าง พ่อใหญ่ลาวก็เลยตีรถกลับไปอีก ยายบลก็เลยอยู่ผู้เดียว ก็เลยลงมาเก็บผัก สิเอาขึ้นไปลวกกินกับแจ่วปลาแดกบอง กินข้าวแลงพี่น้อง อันนี้คือเป็นชีวิตของยายบล บ่ได้อยู่แบบเลิศเลอเพอร์เฟกต์ เลิศหรูเลิศอิหยังดอกพี่น้อง เฮาก็อยู่แบบพอเพียง เฮาก็อยู่ตามอัตภาพ ถามว่ามีความสุขบ่ มันก็มีความสุขอยู่ ถามว่ามีความทุกข์บ่ มันก็มีความกังวลถึงทางบ้าน เพราะว่าเฮาเป็นเสาหลัก เฮามาแบบนี้ เฮาก็ต้องดูแลครอบครัวซัพพอร์ตคือเก่า แล้วได้เงินมาแต่ไส บางคนก็สิถามนะคะ ก็ได้เงินจากการซัพพอร์ตของพ่อใหญ่ที่ลาวให้ ยายบลก็มาพักผ่อน แต่เฮาก็มีหยังที่ซอยลาวเฮ็ดได้ เฮาก็ขอเฮ็ดไป ก็บ่ถึงว่าหนักหนา เฮ็ดงานบ้านงานเรือนไป อันนี้ก็เป็นชีวิตแบบง่ายๆเรียบๆอยู่ไสยายบลก็เฮ็ดคือเก่าอยู่ไสยายบลก็เป็นคนคนเก่าแต่อยู่เมืองนอกเมืองนายายบลก็สู้กับชีวิตอยู่แบบนี้ล่ะพี่น้อง บางครั้งก็มีปัญหา บางครั้งก็มีความทุกข์มันก็ ทั้งสุขทั้งทุกข์ปนกันไป ก็บ่อยากให้คนที่มอง ว่าคนที่มาอยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นสุขสำบายเพิ่น เลิศเลอเพอร์เฟกต์บ่แม่นดอกพี่น้อง บางคนก็อาจจะมาลำบากลำบน บางคนก็อาจจะมามีความสุขดังที่เพิ่นคิดเพิ่นฝัน อันนั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาของเพิ่นเนาะ แล้วก็ถามเขามาหลายว่ายายเฮ็ดจั่งใดจั่ง ไปได้ผัวฝรั่งเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยมีคนมา support ข้อยคืออยากได้คือเจ้าแท้หาให้แหน่ อันนี้ยายบลขอบอกเลยเด้อว่า การที่จะหาผัวหรือหาแฟนหาฝรั่งให้กันมันบ่ได้หากันง่ายๆยายบลก็ได้แต่แนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ใดที่อยากจะเดินสายฝออยากจะลองเข้ามาใช้ชีวิต กับการเดินสายฝอยายบลก็แนะนำตลอดนะคะว่าให้ไป เข้าไปในเว็บหาคู่นะคะมีหลายแพลตฟอร์มหลายเว็บไซต์ที่เขาเปิด หาคู่ให้กับคนที่อยากเดินสายฝอหาคู่ต่างชาติก็ลองศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้อง แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ มันจะมีหลายรูปแบบมีทั้งคนหลอกลวงสแกมเมอร์ scam หลายๆอย่างจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็พิจารณาเอาเด้อจ้าเด้อยายบลเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนจ้า